สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมสวนของน้าเจี้ยมนะครับที่เราเคยด่าถ่ายเมื่อคลิปที่แล้วไปอีนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับมาดูระยะผ่าดอกนะครับสูตรที่เราใช้ผ่าดอกในระยะนี้ คือโบโลแคลสาม ห้าขีดนะครับเมกะซิงสามขีด เจอมิเนต บูคิเลตเกรดวอลอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีดูมาร์คห้าร้อยซีซี อิมิดาคอปิกบวกอีมาเมตินเบนโซเอต นี่ครับคือสูตรที่เราใช้ผ่าดอกฉีดระยะนี้ได้เลยนะครับอีกประมาณครั้งนี้แล้วก็อีกทุกๆเจ็ดวันฉีดผ่าดอกได้เลยแต่ที่สำคัญคือต้องฉีดเป็นละอองนะครับปริมาณน้ำจะลดลงกว่าอัตราปกติที่ฉีดยาไป เขาจะทำให้ อัตราติดของดอกดกรักษาตัวเมียครับให้อยู่นานโดยที่ไม่ร่วงง่าย พูดง่ายๆขั้วเหนียวนะดูนะ
จ้ะ
ขั้วเหนียวแข็งแรงนะครับ นี่ฮะช่อนี้ที่เราบอกเลยครับว่าเราดึงอย่างเดียวมีปัญหาเรื่องเรื่องข้างบนปลายที่มันไม่ไม่ต่อพัฒนาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันได้ข้างๆสำหรับ
จ้ะ
ต้นที่กิ่งที่ใบแรงก็ดูใบนี่นุช
อือฮึ
ใบแรงขนาดนี้แต่ได้ช่อขนาดนี้ก็
ค่ะ
happy ไหม
ใช่
<laughs> นะครับ มาดูตรงนี้บ้างนะครับลำไยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำยากเหมือนกันเพราะเป็นรุ่นเมษานะครับลองเขย่าดูไหมยังไม่ได้เขย่าดูเลย
อ่ะลองลองดู
นะครับก็เริ่มติดนะครับมีติดนะครับแล้วก็จะมีรอบานอยู่นะครับเพราะว่าดอกชุดแรกของตัวนี้คือดอกตัวผู้นะครับ ใช่แล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นตัวเมียแล้ว
อ่า
สลับดอกกันไปยังเหลืออีกเยอะครับยังไงก็โด่งแน่นอน
จ้ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเรานะครับ ติดต่อเรามาได้เลยครับถ้าสนใจเรารอท่านอยู่ครับ ทำสวนลำไยกับนายชาตรีไปก่อนครับ
ต้นนี้ต้นไม่สมบูรณ์นะคะ จะเป็นแก้วไม่เต็มต้น
มุมนี้ก็ครั้งที่แล้วก็ฉีดก็ก็ได้ถ่ายมุมนี้ไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับของน้าคือฝั่งนี้นะฮะ ไปก่อนครับ